บักฮุ่งดกๆเลยพี่น้อง มื้อนี้ไอ้มาถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งก่อนจะตัดเนาะครับสำหรับบักฮุ่งต้นนี้ครับ อันนี้มันก็เป็นกิ่งแขนงครับพี่น้อง เป็นกิ่งแขนงหมากกระโดกเก็บไปหลายชุดแล้วครับ แต่ว่าก็ยังดกเห็นบ่ครับนี่กิ่งแขนงมันแตกออกมาจากต้นแม่มัน มื้อนี้ก็เข้ามาถ่ายก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้ตัดครับ ตอนตัดเดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งครับพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเอ้ยพูนสูงไปพุ่นนะสุกเต็มต้นนึง แต่ว่าเฮาก็เอากินบ่ได้เนาะครับ ต่อยลงมา มันหล่นลงมา มันก็จะเละเนาะครับ มื้อนี้ก็เลยนี่แหละมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนครับ เดี๋ยวผมก็จะได้ตัดลงเนาะครับ แต่ว่าการตัดเราก็ต้องตัดให้มันลงทิศทางที่มันจะลงเนาะครับ คันตัดบึ้มลงไปมันก็ไปทับแปลงผักเห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งนะครับ เห็นบ่ สุกงามๆจังซี่แหละพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเนี่ย เสียดายครับ คันต่อยลงจังซี่ก็ได้ครับ แต่ว่าคันมันหล่นลงมามันก็สิเละเนาะครับ กะไหนๆกะสิเอาลงแล้วก็เลยจะตัดลงทั้งต้นมันเลยเนาะครับเนี่ยเห็นบ่พี่น้อง บักฮุ่งสุกงามๆจังซี่แหละ หวานครับต้นนี้นะหวานแซ่บครับ แต่ว่า ประเด็นมันก็คือว่า <laughs> เฮาต่อยลงมามันก็ต้องเละอยู่ดีครับ ไหนๆก็นั่นแหละก็ถ่ายแล้วก็เดี๋ยวมื้อใหม่ผมก็จะมาตัดนะครับ ตัดแล้วผมก็จะถ่ายให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนะครับว่า เออมันจะเป็นจั่งใดครับสำหรับบักฮุ่งต้นนี้นะครับก็จะตัดออกหมดนะครับ พี่น้อง ตัดเพื่อหยังวะที่ตัดเพื่อว่าให้มันแตกแขนงขึ้นใหม่ครับคันมันแตกขึ้นมาเป็นหลายแขนงเฮาก็อาจจะได้ต้นพันธุ์ต้นใหม่ขึ้นมานะครับ แต่ว่าคันบ่เกิดก็บ่เป็นหยังครับ เฮาก็ต้องเอาลงครับเพราะว่าสูงเกินนะครับเฮาก็บ่สามารถที่จะเก็บอิหยังมันได้นะครับ เห็นบ่พี่น้องมันก็ยังดกใส่ได้เดะเนี่ยครับ แต่ว่าก็ต้องนี่แหละ ต้องตัดมันลงเนาะครับ บักฮุ่งที่สุกคาต้นจังซี่นะพี่น้องเอ้ยการันตีความแซ่บนะครับแซ่บหวานแบบ บ่มีที่ตินะครับ เพราะว่ามันสุกได้ ได้เวลาของมันนะครับบ่แม่นว่าหน่วยแก่แล้วเฮาตัดมาแล้วเฮามาบ่มนะครับ อันนี้มันได้เวลาได้อันนั้นของมันครับ การที่มันเปลี่ยนเป็นน้ำตาลมันก็จะฉ่ำกว่านะครับ คือแซ่บหวานแซ่บนะครับ พี่น้อง นี่แหละมื้ออื่นเดี๋ยวผมมาตัดนะผมก็จะถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งนะครับ เห็นบ่พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ล่ะงามๆจังซี่แหละแต่ว่ามันสูงครับพี่น้องเห็นบ่นี่เห็นบ่ผมเฮ็ดให้เบิ่งสูงพูน <laughs> พี่น้อง หมดปัญญาสิเอาครับต่อยลงมามันก็คือเก่าครับต่อยลงมามันหล่นมันก็เละครับพี่น้อง ไหนๆก็มันก็สิอันนั้นแหละก็เลยรอตัดเทื่อเดียวเลยนะครับ เห็นบ่พี่น้องเอ้ยคันคันว่าเฮาเด็ดถึงเนาะครับ แบบนี้เฮาเด็ดมาแล้วเฮามาปาดกินเนี่ยพี่น้องโอ้ยปาดแล้วเฮาก็แช่ตู้จักหน่อยนะครับ แซ่บครับเห็นบ่มันสูงเกินครับพี่น้อง <laughs> เบิ่ง เบิ่งบรรยากาศแล้วครับพี่น้องสูง ขนาดมันแตกกิ่งๆมันก็ยังดกครับพี่น้องนี่เบิ่งเอา บักฮุ่งเนี่ยกะเก็บจนคร้านเก็บแล้วครับต้นนี้ จนว่าเฮาบ่มีปัญญาสิเอามันแล้วครับ ก็เลยต้อง ต้องตัดมันลงนะครับ เสียดายก็เสียดายครับ แต่ว่าตัดลงเพื่อให้มันแตกแขนงใหม่ครับพี่น้องเห็นบ่ ก็ส้มให้เบิ่งอีกรอบนะครับ ให้มันแตกแขนงใหม่ คือเกิดก็เกิดบ่เกิดก็บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวเราก็ หาต้นไม้ไปปลูกเสริมแทนที่มันเนาะครับ มื้อนี้มาถ่ายให้เบิ่งแล้วก็ จั่งซี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวมื้อใหม่มาตัดก็สิถ่ายเบิ่งก็สิตัดลงแทบจะทุกต้นแหละครับ ต้นใหญ่เพื่อให้มันเกิดใหม่ คันมันบ่เกิดแทงหน่อใหม่เราก็เอาต้นใหม่มาปลูกไว้เนาะครับ แบบนี้เราเก็บเกี่ยวบ่ได้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ละพี่น้องคนใดเข้ามาก็อย่าลืม